เวลา 4 ทุ่มที่ผ่านมามีกลุ่มวัยรุ่นทะเลาะกันครับแล้วก็มีการใช้อาวุธปืนยิงปรากฏว่าเสียชีวิต
ค่ะ
1 คนแล้วก็บาดเจ็บสาหัส 1 คนนะครับที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็คือมีวัยรุ่น 3 คนใช้อาวุธปืนยิงชาย 2 คนเสียชีวิต 1 คนบาดเจ็บสาหัส 1 คนอย่างที่เรียนไปเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณท่าเทียบเรือท่องเที่ยวอ่าวฉลองในที่เกิดเหตุก็พบกับกองเลือดนะครับแล้วก็ในส่วนของรอยเลือดไหลเป็นทางยาวนะครับมีทั้งเสื้อแจ็คเก็ตเนี่ยนะครับมีในส่วนของหมวกแก๊ปแล้วก็มีรถจักรยานยนต์ Honda Wave 1 คันรวมไปถึงปลอกกระสุนปืนด้วยที่เกิดเหตุผู้เสียชีวิตคือนายอิลยัสมาลีอายุ 28 ปีเป็นชาวจังหวัดนราธิวาสครับสองคนนี้อีกคนหนึ่งเนี่ยบาดเจ็บสาหัสก็คือนายฮัมดีเจเละนะฮะอายุ 18 ปีเป็นชาวปัตตานีก็คือมาเที่ยวที่ภูเก็ตนะครับแล้วก็ไปเจอเจ้าถิ่นเนี่ยยิงเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บสาหัสนั่นเองครับ
ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งผู้เสียชีวิตนะคะคือนายอิลยัสมาลีนะคะแล้วก็ผู้บาดเจ็บคือนายฮัมดีเจเละนะคะสอบสวนพยานที่เกิดเหตุนะคะอย่างที่บอกไปก็คือกลุ่มผู้เสียชีวิตเนี่ยมาดื่มเบียร์กันนะคะแล้วก็ ดื่มจนเมาแหละปาขวดเบียร์ไปบนสะพานมีกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มยืนอยู่นะคะก็ทะเลาะกันจนตำรวจสายตรวจต้องมาระงับเหตุแล้วก็ต้องมาตรวจค้นร่างกายของทั้งสองฝ่ายซึ่งก็ตอนที่ตรวจตอนแรกเนี่ยไม่พบอาวุธใดๆนะคะต่างฝ่ายก็แยกย้ายกันกลับไปแต่หลังจากนั้นนะคะประมาณ1ชั่วโมงค่ะปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ยืนอยู่บนสะพานแล้วก็ถูกปาขวดเบียร์เนี่ยนะคะเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์มาที่บริเวณลานจอดรถอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เอาอาวุธปืนขนาด 9 มม.ยิงใส่กลุ่มผู้เสียชีวิตที่ยังนั่งอยู่แถวนั้นแล้วก็หลบหนีไปทางเลียบอ่าวฉลองมุ่งหน้าเข้าถนนเจ้าฟ้าตะวันออกนะคะหลบหนีไปทางตัวเมืองภูเก็ตนะคะก็ทำให้กลุ่มผู้เสียชีวิตนะคะมีผู้บาดเจ็บด้วยอีก1คนแล้วก็เสียชีวิตอีก1คนขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างเร่งติดตามตัวและประสานสภ.ใกล้เคียงมาช่วยกันสกัดจับนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไร้วี่แววคนร้ายนะคะ ผู้ก่อเหตุมี3คนนะคะก็ตำรวจนะคะหรือว่าใครที่พบเบาะแสก็ต้องช่วยกันแจ้งตำรวจด้วยนะคะ
นะฮะ น่าจะจับกุมไม่ยากนะครับน่าจะมีพยานเห็นกันเยอะนะฮะซึ่งก็เป็นการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ดื่มสุราแล้วก็คึกคะนองอาจจะขาดสติได้นะครับ
ใช่ ใช่วัย